บางสิ่งบางอย่างรู้ไป มันก็เท่าเก่านะ กิเลส อีโก้ทิฏฐิมานะเท่าเก่าเนี่ย มันเลยไม่จำเป็นจะต้องรู้เท่าไหร่ จึงต้องพยายามมาแก้ที่ใจของตัวเองนี่แหละนะมาแก้ที่คำพูดของเรา ที่จะต้องแก้ไขมาแก้ที่การกระทำความเคยชินที่มันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นอกุศลเนี่ย ทุกท่านทุกคนต้องหยุด สิ่งที่เป็นความดีเป็นบุญกุศลนั้นต้องทำ แล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่อง จนกว่าจะเข้าถึงความสุขความดับทุกข์ที่แท้จริง ทุกท่านทุกคนนั้นต้องมีสติมีสัมปชัญญะ กลับมาดูตัวเองกลับมาพิจารณาตัวเอง ส่วนไหนบ้างที่เรามันยังขาดตกบกพร่องก็ต้องแก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่ เข้าสู่อริยมรรคสร้างเหตุสร้างปัจจัย ทุกคนเนี่ย ชอบแต่งหน้าแต่งตาแต่งผมตกแต่งเสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ยแต่งนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่จะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นพระพุทธเจ้าให้ตกแต่งในเรื่องจิตเรื่องใจ ในเรื่องคุณธรรม โดยเฉพาะการประพฤติการปฏิบัติ ที่เรามีปัญหาก็เพราะปฏิบัติ ตามอริยมรรคมีองค์แปดได้ไม่สมบูรณ์ ไม่เต็มที่เนี่ย มรรคแปดที่ไม่สมบูรณ์มันก็เหมือนกับร่างกายของมนุษย์ที่มันไม่ครบอาการสามสิบสอง มันก็เป็นการคนพิการเท่านั้นเอง มรรคแปดไม่สมบูรณ์ก็เพราะไม่เห็นความสำคัญในอริยมรรคแต่ละข้อ ในการประพฤติปฏิบัติ รู้ว่าอันนี้ไม่ดีก็อย่าไปคิดรู้ว่าอันนี้ไม่ดีก็อย่าไปพูด รู้ว่ากรรมนี้ไม่ดีก็อย่าไปทำแต่ถ้ายังขืนพูดขืนคิดขืนทำอยู่ ก็เท่ากับเป็นผู้ประมาทเพลิดเพลิน ยังตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึก นี่แหละนะ มันเป็นความเพลิน ตัตระตัตราพินันทินีเนี่ย มันเพลิดเพลินกับความเคยชิน กับความหลงที่มันทำกรรม เก่าทำซ้ำๆกันมาจนเคยชินเนี่ยมันฝังลึกอยู่ในห้วงกมลสันดาน อริยมรรคของเราถ้ามันไม่ครบถ้วน มันก็จะมีแต่ไปแก้แต่ปัญหาแต่ภายนอก แก้ไขแต่ปัจจัยสี่แก้ไขแต่คนอื่นไม่ได้แก้ไขตัวเอง ความเป็นจริงเราต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามาให้เราได้ปฏิบัติ โลกก็เป็นอย่างนี้แหละนะมันมีทั้งหนาวทั้งร้อนทั้งฝนทั้งแล้ง มีทั้งคนดีคนชั่วทั้งคนเก่งคนฉลาด สารพัดปัญหา สารพัดอย่าง เราเกิดมาเพื่อมารู้จักรู้แจ้งเพื่อแก้ไขตัวเอง แก้ไขใจตัวเองปฏิบัติ ให้มรรคเนี่ยสมบูรณ์ แล้วทำไมเราถึงมีเรื่องมีปัญหาก็เพราะว่าเราไม่ได้แก้ไขตัวเองนี่เอง มันเลยมีปัญหา เก่งฉลาดแต่ในการแก้ปัญหาภายนอก ในเรื่องความรู้ความเข้าใจทางเศรษฐกิจในการทำมาหากิน แต่ไม่ฉลาดในการแก้พิษทางจิตใจเนี่ย ไม่เก่งไม่ฉลาดในการแก้อารมณ์แก้ความประพฤติแก้การปฏิบัติของตนเอง มันเลยมีปัญหาอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้น สำคัญเนี่ยต้องแก้ตนเองให้ได้ แก้ปัญหาให้ตนเองให้ได้อย่าไปโง่หลายที่ไปแก้ปัญหาแต่คนอื่น ให้ทุกท่านทุกคนพากันเข้าใจเนี่ยอย่าไปคิดว่าตามใจแล้วเนี่ย มันจะดีทุกอย่าง